ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยเนาะ เจอกันก็มีการเอาสูตรมาวิเคราะห์ให้กับพี่น้องรับชมกันเนาะ ซึ่งวันนี้นะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์แนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ งวดประจำวันจันทร์เนาะ จันทร์ที่ 9 มิถุนายน 68 นะครับ ซึ่งวันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะ ศุกร์ที่ 6 มิถุนายนนะครับ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็เด่นเนาะ เด่นที่วางไว้ก็มา 4 นะครับ มา 4 ทั้งบนทั้งล่างนะครับ ส่วนชุด 2 ตัวที่วางไว้เนาะ 2 ตัว 3 ตัวก็หลุดไปนะครับ ถ้าสังเกตเนาะ ถ้าพี่น้องสังเกตผลลัพธ์เนาะ ผลลัพธ์ในตารางทั้ง 2 ตารางเนี่ย ก็จะมี <coughs> ตัวเลขเนาะ ในตารางเนี่ย มี 4 มี 6 นะครับ ทั้ง 2 สูตรเลยนะครับ ท่านที่จับชุดเพิ่มเติมนี่ก็อาจจะโชคดีกันเนาะ ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ 9 มิถุนายน 68 เนาะ งวดวันจันทร์นะครับ ลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ไปติดตาม
มาดูการวิเคราะห์หวยลาวพัฒนานะครับ งวดประจำวันจันทร์เนาะ จันทร์ที่ 9 มิถุนายน 68 นะครับ ในการวิเคราะห์สูตรให้กับพี่น้องได้รับชมในวันนี้นะครับ ลุงตั่นก็ยังใช้รูปแบบนะครับ หรือว่าการเอาผลลัพธ์นะครับ จากตัวเลข 2 กลุ่มเนาะ มาเทียบชนกันเนาะ เพื่อให้เห็นความเหมือนความต่างเนาะ แล้วค่อยเอามาวิเคราะห์เป็นชุด 2 ตัว 3 ตัวนะครับ ซึ่งตามสถิติที่ผ่านมาก็ถือว่าการใช้หลักการนี้เนาะ หรือว่ารูปแบบนี้เนี่ย กลุ่มตัวเลขในตารางเนี่ยเดินดีมาโดยตลอดนะครับ ก็ถือว่ายังสามารถวิเคราะห์ต่อได้นะครับ อันดับแรกเนาะ ลุงตั่นก็จะเอาตัวเลขมาวางในตารางกันก่อนนะครับ มาเริ่มที่สูตรเหมือนกัน 2 ตัวนะครับ แถวที่ 1 เนาะ ผลลัพธ์ที่วิเคราะห์ได้นะครับ ก็จะ
เป็น <coughs> 9เนาะ วิเคราะห์ได้9นะครับ ต่อมาแถวที่2ก็ จะเป็น3นะครับ แถวที่3เนี่ยเป็น9เหมือนกันเนาะ ต่อไปก็จะเอาผลลัพธ์ไป บวกลบ1นะครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวานะครับ9 9แล้วก็0นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น8 3 3แล้วก็4เนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น2แล้วก็แถวที่3เหมือนแถวที่1นะครับได้0ได้8เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ผลลัพธ์ใน สูตรเหมือนกัน2ตัวเนาะ ทีนี้มาดูกลุ่มเลขกำลังวันเนาะเลขกำลังวันเนี่ยนะครับลุงตั่นก็จะ ใช้ วางตัวเลข2กลุ่มเนาะตัวที่มาบ่อยที่สุดก็จะวางแถว เด่นเนาะข้างบนนี้เนาะรองลงมาก็จะใช้แถวข้างล่างนะครับ ตัวเด่นที่มาบ่อยที่สุดนะครับ เริ่มต้นที่9เนาะ8นะครับแล้วก็0นะครับ รองลงมาก็จะเป็น2เป็น5เนาะ เป็น4นะครับแล้วก็6นะครับ จากการสังเกตก็ ตัวที่เหมือนกันเนี่ยจะเป็น0เนาะมี0มี2นะครับมี4มี8มี9เนาะ ก็ประมาณ5ตัวนะครับ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรเนาะ ก็จะเอามาพิจารณาเนาะ ใช้เป็นเลขเด่นนะครับ เด่นประจำงวดวันที่9มิถุนายนเนาะ9 มิยอเนาะก็จะ ขออภัยเนาะลุงตั่นเขียน อันนั้นใส่เนาะขออนุญาตลบนิดหนึ่งนะครับ เด่นประจำวัน จันทร์เนาะ ลุงตั่นให้2นะครับ ให้2 4เนาะ8 9เนาะ ทีนี้ก็ลองมาจับชุดดูนะครับ จับชุดก็คือชุด 2 ตัวนะครับ โดยจะเริ่มจากตัวเลขที่มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะ ก็จะมี 05 24 25 เนาะ 28 40 นะครับ ต่อมาเนาะ 48 49 59 65 แล้วก็ 86 เนาะ ประมาณ 10 ชุดนะครับ 10 ชุด 10 คู่นะครับ ทีนี้มาดู 3 ตัวนะครับ 3 ตัวนะครับ ก็จะมี 040 เนาะ 040 049 259 428 948 นี่ก็เป็นชุด 3 ตัว 2 ตัวนะครับ ที่วิเคราะห์ได้จากผลลัพธ์ใน 2 ตารางนี้นะครับ พี่น้อง FC ที่เป็น พี่น้อง FC เนาะก็มองนะครับ มอง กลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้นะครับถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจนะครับ จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ ในการวิเคราะห์ ตัวเลขให้กับพี่น้องรับชมเนาะลุงตั่นก็ยังใช้การ เทียบ กลุ่มตัวเลขจาก 2 กลุ่มเนาะ หรือว่าเอามาชนกันเนาะเพื่อให้เห็นความเหมือนความต่างเนาะ กรณีที่เหมือนกันนี่ก็ จะเอามาเป็น ตัวเลขเนาะที่จะเอามาวางหรือว่าเอามาจับชุดนะครับ ให้กับพี่น้องได้ลุ้นกันเนาะซึ่งตามสถิติที่ผ่านมาก็ถือว่าการใช้วิธีนี้เนี่ยก็ กลุ่มตัวเลขที่ได้เนาะ <coughs> ส่วนมากเนี่ยจะ เดินดีเนาะก็ถือว่าสูตรนี้ยังสามารถวิเคราะห์ต่อได้นะครับ ก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับ ท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝาก กดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ